แบบนี้นะครับด้านล่างอย่างนี้นะครับส่วนด้านบนนะครับติดอย่างนี้นะครับต่อโอเค เรามาเริ่มสาธิตกันวิธีการติดกันเลย เช็ดความสะอาดนะครับ ร่องนะครับเช็ดลงไปในร่องนะครับอย่าให้มีขี้ฝุ่น เริ่มที่เส้นขอบก่อนนะครับ วางหน้าขนาน ให้ชนมุม นะครับแกะอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องจับฟิล์ม ระวางให้ชนหน้าขนาน วางระหว่างระดับโค้งให้ได้ให้ได้กึ่งกลางก่อนนะครับแบ่งให้ได้กึ่งกลาง กึ่งกลางแบบนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รีด ค่อยรีดไล่ลงไป รีดน้ำออก เสร็จแล้วเราก็ดึงลงมาเลยครับดึงลงมาแกะออกมา อ่า ทีนี้เลยไม่แปะนะ เราค่อยแปะ รอเก็บขอบอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยแปะ อืมมาดูกันนะครับฝั่งนี้นี่นะครับแค่เราวางแค่เนี้ยครับผม แล้วเราก็ไล่ลูดใช้นิ้วก็ได้ครับลูดเนี่ยครับ ลูดตามขอบเลยครับมันจะพอดีสเกลครับเห็นไหม อ่า อยากเข้าไปในร่องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขอบนะครับผม ชิ้นชิ้นหนึ่งปึ๊บ อันนี้เน้นน้ำหน่อยเน้นน้ำหน่อยแต่ถ้าติดแล้วมันโค้งลงยากแนะนำใช้น้ำยา เล็งที่ขอบครับให้ชนมุมพอดีเลยนะครับผมรอยต่อ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กดแรงๆเลยครับ นะครับค่อยๆลูดนะครับ ถ้าติดสีฟ้าตัวนี้มันจะมองเป็นเห็นเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับอ่า หรือถ้าคุณลูกค้าชอบมืดๆแนะนำติดเป็นสีสโมกครับผมหรือสีดำนะครับไฟก็มันจะเหมือนไฟแต่งดุๆ ตรงนี้เป็นรอยย่นนะครับเห็นไหมครับ เป็นรอยยับ เอาใช้ไดนะครับหรือใช้ความร้อนนะครับช่วยนะครับทำให้ ฟิล์มจะหายเลยนะครับผมรอย แล้วเราก็มาเก็บขอบด้านล่างกันนะครับ ต่อเก็บงานนะครับตรงไหนที่เป็นฟองอากาศก็ไล่ออกให้หมด อันนี้เป็นกับมันแห้งนะครับ